จริงๆก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเพลงพิธีไปแล้วใช่ไหมซึ่งพวกเราก็ได้ยินเป็นครั้งแรกเหมือนกันใน 12 คนหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมากเลย
เพราะมาก
จริง
ไม่มีใครได้เคยได้ยินเพลงนี้เลย
ใช่ค่ะที่นี่เป็นที่แรก
ทีแรก
ซึ่ง เฮ้ย
อ้าวพูดถึง คำสั่งค่ะ
ใช่ไหม
แต่นะคะ เรามาอ่อนไหวไปแล้วนะคะ แต่ไหนๆพี่ทีมาแล้วนะคะ เราก็ต้องพี่ทีมีท่าประจำใช่ไหมคะ
ใช่ให้พี่เต้นหน่อยดีกว่า
ส่งท้ายด้วยท่าประจำเลยค่ะพี่ที
เราทราบว่าวันนี้มีแฟนคลับมาใช่ไหม อยากมาเต้นกับพี่ทีไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเราอีก
ค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะตะกี้เนซี่ชวนเต้นใช่ป่ะ ขอผู้กล้าใช่ไหมฮะ
ขอรู้ค่ะ
เลือกเองเลยใช่ไหม
เลือกที่สามารถเลือก
อันนี้ไม่มีการเตรียมกันมาก่อนนะครับผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้แหละว่าจะมีอย่างนี้
ใช่ใช่เลือกได้
คอนเสิร์ตนี้สดมากค่ะ
เดี๋ยว
โอเค
มา ลูกนี้
โอ้
เราไม่เอาอันนั้นเราเอาอันนี้
โอเคฮะ จะมีใครขึ้นมากล้าเต้นกับเราไหมเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ใครสมัครใจขอ
พี่ทีเดี๋ยว
หนึ่งคนครับ
คุณนะเนี่ยว่าเป็นคุณครูใหญ่
ตรงนู้นมีก้มหลบอยากมาไหมตรงนู้น อ๋อ ขอหนึ่งคนครับใครสมัครใจขึ้นมาเต้นไม่อยากบังคับ มีไหม
ครูรักค่ะหนูเสนอโอ้
คุณรักเอามีคนบอกคุณรักอ่ะ งั้นเราก็
อันนี้นกฮูกบินบินแล้วไม่พอยังแตะพื้นอีก
ขอเชิญคุณรักข้างบนได้ไหมครับ
ครูคะ ต้องสวัสดีครูก่อน
กลัวกลัวกลัวเวทีพัง
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณครูรักค่ะ
ทุกคนทราบใช่ไหมว่าวันนี้มีคอนเสิร์ตสองที่ มีของพี่ออฟพี่แม็กซ์แล้วก็พี่อิดด้วย แต่วันนี้เนื่องจากนุกนิกเราเร็วกว่าครูรักคะ
ใช่
นี้เลยว่าก่อนวันหนึ่งเนี่ยครูรักให้เรามาของเราค่ะ ประมาณว่าถ้าครูไม่มา หนูก็จะให้มา แหละก็ขอบคุณครูค่ะ อ่ะครูมาเต้นกับพี่ที
<laughs> นึกว่าลืมไปแล้วเนี่ย มาครูครับ ผมจะ beatbox ไปด้วยเต้นไปด้วยครูก็เต้นอย่างเดียวเลยนะโอเคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอทวนท่าก่อน
เอามาเต้นคือ
มาเต้นด้วยกัน3 คนเลย
นอกจากจะได้ฟังเพลงแล้วยังดูอะไรไม่รู้
ใครอยากเต้นด้วยลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับใครลุกอยู่แล้วให้เต้นเลย
เต้นได้นะคะ
ผมอยากให้ทุกคนในคลับเนี่ยช่วยกันเต้นเอาลุกหน่อยครับลุกหน่อย มา ไม่ลุกไม่ต้องกลับนะครับปิดแล้วไม่ให้กลับด้วย
เรามาสว่างเสร็จกัน
เชิญเลยค่ะด้านนี้ด้วยนะคะ
การที่ได้เต้นท่าเดียวกับทีถือว่าเป็นเกียรติยศกับชีวิตของท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะได้มีโอกาสเต้นอย่างนี้บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมาช่วยกันให้กำลังใจลูกศิษย์กันหน่อยครับ
แหมพูดซะ โอ้โห ถึงกับถอดรองเท้าใช่ไหมครับ โอ้โห นี่หน้าตาดียังใจดีต่างหากนะเนี่ย มาในเมื่อโอ้โหถอดรองเท้าไว้ขนาดนี้ขึ้นมาเต้นข้างบนเลยดีกว่า มาขึ้นมานี่ อย่างนี้นะครับอย่าคานหนีนะครับ ที่ก็มีอยู่แค่นี้มาเต้นด้วยกัน นะโอ้ยไม่ใจเลยอ่ะ มาเต้นกันดีกว่า one two three four ครับ เนี่ย เอาตรงนี้นั่งนิ่งเลยโอ้โหตรงโน้นสุดยอดครับตรงโน้นขับไหนเนี่ย โอ้เมื่อคุณมีปีกนะครับ อ้าว yes yes สุดยอด โอ้โห มีการเพิ่มสเต็ปนิ้วเข้าไปด้วย